เฮ้ย โดนไหมวะนั่น โอ้ ไกลโพด ปาไปทางขวา อย่าหลุดนะ รอมาตั้งนาน โอ้ย ถอยวิ่งก่อน ในที่สุดก็เป็นผลสำเร็จแล้วนะครับผม เป็นหมายปลาสวาย บิ๊กหวาย ปลาบึกยักษ์นะครับ แล้วก็ปลากราย เมื่อวานยิงหลุดไปสามตัวเลย เมื่อวาน ปลากรายหนึ่ง ปลาบึกหนึ่ง สวายหนึ่ง วันนี้จะเอาให้ได้ครับ <coughs> มาแก้มือนะ <coughs> วันนี้มาแก้มือครับ ไม่ได้เอาทุ่นลอยมาด้วย รีบหาขวดน้ำเอาเลยใกล้ๆ โอ้โห เนียนๆ ไป ปลากราย เฮ้ย โดนไหมวะนั่น เฮ้ย โดนไหมวะนั่น โอ้โห ไม่โดน ไม่ สะดุ้ง ตกใจหมด นึกว่าโดน โอ้โห โอ้ย สองจิตสองใจ ยิงมันบ่ยิง โอ้ ไกลโพด ไกลโพด เฮ้ย โอ้โห แสดงว่ายิงเขียดมันนี่น่ะ น้ำบุ่นเลย ยิงเขียด ยิงเขียด น้ำตีน้ำไต่น้ำวุ่นเลย ยิงเขียด ฝ่าไปทาง ฝ่าไปทางขวา ยิงขึ้นสูงเกิน โอ้ ไม่เวิร์กครับ บนต้นไม้เนี่ย ลงไปข้างล่างดีกว่า รู้สึกว่ามันจะไม่เหมือนเมื่อก่อน ป่ามันเชี่ยว ว่าจะยิงปลากรายตัวนี้นะ ขึ้นเร็วลงเร็ว ตรงนี้แหละ 6 นาที รอ 6 นาที เหลืออีก 3 นาที เหลืออีก 2 นาที ไม่ขึ้นเลย <coughs> มันรู้ปะ มันน่าจะเห็นเรามั้งเนี่ย ไม่ขึ้น โอ้ย เอ้ย โดน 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 โอ้ย เอ้ย โดน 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 ขึ้นเร็วเหรอมึง โดน โดนครับ โดน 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 โอ้ย อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ รอมาตั้งนาน โอ้ย ถอยวิ่งก่อน โอ้ย ตรงนี้หลุดไปสองตัวเลยนะ ปลากราย อย่าหลุดอีกนะ หลุดไปสองตัวแล้ว อย่าให้ประวัติมันซ้ำรอย ไอ้น้อง ยังอยู่นะ ยังอยู่นะ ตรงนี้มีตอนะ อย่าหลุดนะเว้ย ขอร้อง 8 นาที เกือบ 10 นาทีมั้ง มีตอไม้ตรงนี้ หลุดแล้ว หลุดจากตอแล้ว ตัวไม่ใหญ่นะ โอ้ ตัวไม่ใหญ่ น่าจะโดนหาง น่าจะโดนหางนะ เอ้า เอาจนได้ครับ <laughs> ตัวไม่ใหญ่หรอก แต่มันขึ้นตรงนี้ ขึ้นไว โอ้ โอ้ อยู่ อย่างเงี้ย เอามาดูดิ อื้อหือ ในสุดก็เอาจนได้ครับ <laughs> รอนาน เอาจนได้ เอาจนได้ เดี๋ยว ไอเราก็มี gripper อยู่นะ ทำไมเราไม่ได้ใช้แล้ว gripper เอาจนได้ <laughs> เดี๋ยว เอาจนได้ เอาจนได้ ในที่สุดเอาจนได้ เป็นผลสำเร็จแล้วนะครับผม ดูครับปลากรายตัวที่ 5 เอาจนได้ครับ เฝ้า เมื่อกี้เฝ้านานอยู่ โดนหางนิดหน่อย นี่ครับ ลูกดอกหัวพอก 7 เซนของน้ากลางนะครับ หุบน้ำดีครับ อันนี้ 4 มิลนะ 40 เซน พอก 7 เซน สวยหรูกับปลากรายไซส์ประมาณเกือบน่าจะได้ 2 โลได้อยู่ 2 โล เอาจนได้ครับ แจ๋ว
กินข้าว